นอกจากนั้นเนี่ยนะครับสองคนนี้ยังไปไกลครับจัดคอร์สฝึกอบรมสอนการรับประทานเห็ดขี้ควายโดยเฉพาะอ้างว่ารักษาอาการจิตเวชและรักษาโรคได้ทุกโรคบำบัดรักษาอาการติดสารเสพติดได้ทุกประเภทมีผู้สนใจเข้าคอร์สเป็นทริปโดยตนคิดค่าสอนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทโดยอ้างว่าตนเนี่ยสำเร็จนิพพานเป็นเทพเจ้ามีคลื่นความถี่ที่สามารถรับรู้ทุกสิ่งบนโลกได้โดยหินแร่ที่ตนขายอยู่สัมพันธ์กับเห็ดขี้ควายที่ปลูกเชื่อมโยงทุกสิ่งโดยอ้างว่าสามารถนำเห็ดขี้ควายเนี่ยไปให้เด็ก สามสี่ ขวบรับประทานเพื่อรักษาจิตเวชได้เนื่องจากผู้ปกครองเด็กเชื่อว่ารักษาได้จนล่าสุดนะครับสองสัปดาห์ที่ผ่านมาไอ้คู่เนี้ยที่บอกว่าทางสัจธรรมเนี่ยไปฝึกไปไปเปิดคอร์สอบรมที่จังหวัดตราดตราดมีชาวบ้านในละแวกนั้นเอาไปกินแล้วอาเจียนออกมาเกือบตุยครับเกือบตุยครับหลังจากนั้นจึงได้นำเห็ดขี้ควายเนี่ยไปถวายต่อกรมหลวงชุมพรที่จังหวัดตราดเนื่องจากตนเชื่อว่าถวายสิ่งที่ดีที่สุดไปให้เห็ดที่จำหน่ายให้คนอื่นผ่านทางช่องทางออนไลน์ก็อ้างว่าเพื่อช่วยเหลือผู้คนการจำหน่ายในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทรวมทั้งได้จำหน่ายเห็ดขี้ควายและคอร์สสอนรับประทานเห็ดเดือนละหลายแสนนี่นะครับอีกทั้งได้มีการโพสต์ท้าทายเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาจับกุมตนเพราะว่าตนไม่เคยจับมาก่อนนี่แหละฮะเขาก็เลยจับให้จับซะเลยโทษของเห็ดขี้ควายเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยนะฮะเห็ดขี้ควายหรือเห็ดวิเศษเนี่ยดอกเห็ดก้านเห็ดสปอร์ของเห็ดเนี่ยจัดเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทห้าตามมาตรายี่สิบเก้าประมวลกฎหมายยาเสพติดอยู่ในประเภทห้านะประเภทห้าเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยนะฮะมีโทษนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีโทษนะนอกจากนั้นเนี่ยการกระทำเพื่อการค้ายังมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบห้าปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเห็นไหมครับว่าโทษไม่ได้เบานะครับโทษหนักนะฮะการชักชวนคนให้มาเสพสารเสพติดเพราะเห็ดเห็ดขี้ควายเป็นเห็ดเมาอยู่ในจัดของประเภทยาเสพติดให้โทษประเภทห้าถ้าอยากให้มันถูกกฎหมายก็ไปหาคุณอนุทินชาญวีรกูลให้ปลดล็อกเห็ดขี้ควายด้วยนะฮะนอกจากใบๆทั้งหลายแหละแล้วก็ยังมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าอยากจะเสรีขนาดนั้นนะอ่ะทีนี้คำถามที่คนถามเข้ามาเยอะผมเชื่อว่าหลายคนนะครับที่ไปศึกษาเรื่องนี้มาก็คงถามว่าไอเห็ดวิเศษตัวเนี้ยเห็ดขี้ควายเนี่ยมันช่วยให้ไปถึงนิพพานได้จริงไหมบางคนนะครับอวดอ้างว่าอย่างนี้มีการบันทึกเอาไว้ในพระไตรปิฎกด้วยโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเนาะแต่เขาบอกว่าเป็นพระไตรปิฎกฉบับที่ไม่ได้บันทึกในประเทศไทยเอาละสิไปอ้างของนอกซะอย่างนั้นอย่างไรก็ตามนะครับรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าเห็ดตัวนี้มีอาการหลอนประสาทใช้รักษาอาการจิตเวชถ้าคุณไม่ได้ป่วยหรือถ้าคุณป่วยเนี่ยคุณไปให้หมอแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะเขาจ่ายยาให้จะดีกว่าจะตรงประเด็นกว่าเพราะบางคนมีอาการหลอน แพ้ หามส่งโรงพยาบาลกันเยอะครับเห็ดตัวนี้กำลังฮิตในหมู่วัยรุ่นอยู่คือ เอ่อสมุนไพรเขียวทั้งหลายทั้งทั้งเคี้ยวทั้งสูบทั้งอะไรเนี่ยนะกับเห็ดขี้ควายเนี่ย ปริมาณของเห็ดขี้ควายอ่ะมันใช้ปริมาณ น้อยมากแต่มันทำให้คนเนี่ยหลอนประสาทได้ค่อนข้างหนักกว่าเยาวชน หนูน้อยทั้งหลายที่ไปซื้อเห็ดขี้ควายเนี่ยผมบอกเลยนะคนขายให้เนี่ยจะโดนโทษตามประมวลกฎหมายยาเสพติดเลยนะครับถ้าการกระทำเป็นการกระทำต่อหญิงหรือบุคคลที่อายุไม่เกินสิบแปดปีหรือเป็นการกระทำเพื่อจูงใจโทษตั้งแต่สามปีถึงตลอดชีวิตปรับ สามแสน ถึงห้าล้านบาทคุณอยากขายให้น้องๆหนูๆก็ลองดูไอ้คู่รักหนุ่มสาวคู่นี้ปัจจุบันสถานะคือโดนรวบแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ไปนิพพานด้วยนะอยู่ในนิพพานในเรือนจำแทนตอนนี้ดูเอาสิสำหรับใครอยากสนับสนุนพวกเรานะครับเรามีพวงกุญแจจำหน่ายนะครับ support กันเข้ามาได้นะครับ